โอเค พูดกันตรงๆเลยนะ กี่ครั้งแล้วที่คุณเคยได้ยินว่า HR เหรอ ก็แค่แผนกทำเอกสาร ไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ทุกวันนี้ HR เป็นอะไรที่มากกว่าแผนกที่มีเครื่องเขียนสวยๆเยอะเลย ถ้าคุณอยากเป็นมือโปรด้าน HR ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนความคิดจากแค่ฝ่ายสนับสนุนมาเป็นคู่คิดทางธุรกิจ ลุยกันเลย อย่างแรกนะ เลิกคิดว่าก็แค่ทำเอกสารสักที HR ไม่ได้มีแค่เรื่องแบบฟอร์มกับสวัสดิการนะ แต่มันคือการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทางธุรกิจต่างหาก ครั้งหน้าถ้ามีใครถามว่าคุณทำอะไรอยู่ ให้บอกไปเลยว่า ฉันช่วยให้บริษัทนี้เติบโต ฟังดูเจ๋งกว่า ฉันจัดเก็บเอกสาร เยอะเลยใช่ไหมล่ะ อย่างที่สอง เลิกเป็นแค่คนกลางสักที ลองคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนนักบำบัดของบริษัท ที่ใช้ข้อมูลจริงๆ มาประกอบด้วยนะ การเข้าใจความต้องการของแต่ละแผนก และให้คำแนะนำกับผู้บริหาร โดยอิงจากข้อมูลของคนจริงน่ะเหรอ นั่นแหละ HR ที่มีพลังวิเศษ อย่างที่สาม ลืมบทบาทตำรวจเก่าไปได้เลย คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อจับผิดนะ คุณอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คนเก่งขึ้นต่างหาก สร้างวัฒนธรรมที่คนไม่กลัวที่จะทำพลาด แต่ตื่นเต้นที่จะลองเรียนรู้และเติบโต ความผิดพลาดเหรอ พรืดดนั่นมันก็แค่งานวิจัยที่กำลังดำเนินอยู่นั่นแหละ และสุดท้าย อย่าแค่ทำตามกฎ แต่เขียนกฎใหม่ซะเลย ใช้ HR Tech ลองใช้เครื่องมือ AI แล้วก็ออกแบบประสบการณ์พนักงาน ที่ทำให้คนพูดว่า ว้าว ฉันชอบทำงานที่นี่จริงๆ HR สามารถเป็นส่วนที่เจ๋งที่สุดของออฟฟิศได้นะ เชื่อสิจำไว้นะ HR ที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ไม่ใช่แค่การทำตามกฎ แต่คือการเข้าใจทั้งธุรกิจและผู้คนไปพร้อมกัน คุณไม่ได้อยู่หลังออฟฟิศอีกต่อไปแล้วนะ คุณคือผู้ช่วยนักบินที่ขับเคลื่อนบริษัทนี้ให้ก้าวไปข้างหน้า ต่างหากกดไลค์กดติดตามแล้วมาอัปเกรดความคิด HR ของเราไปด้วยกันนะ ทีละนิด